สุดท้ายแล้วโศกนาฏกรรมนี้ก็ไม่ได้ผ่านไปอย่างไร้ความหมาย เอเวอเรสต์ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้มีกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้น ตั้งมาตรฐานคุณสมบัติ และประสบการณ์ของนักปีนเขา และบริษัทนำทางที่ชัดเจนกว่าเก่า มุ่งเน้นความสำคัญของเชอร์ปา ซึ่งเป็นไกด์ชาวเนปาล ผู้เป็นหัวใจสำคัญของการปีนเขา ให้ได้รับการยอมรับในความกล้าหาญและความเชี่ยวชาญมากขึ้น มีการจัดการเส้นทางให้เป็นระเบียบขึ้น มีการติดตั้งเชือก และการตรวจสอบสภาพอากาศที่ทันสมัยขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักปีนเขา ที่อยากจะมาเสี่ยงตายเพื่อแลกกับการพิชิตยอดเขาที่พวกเขาใฝ่ฝัน เอเวอเรสต์ยังคงยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้น มันยังคงสวยงาม เย้ายวน และอันตรายถึงตาย บทเรียนจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นการเตือนใจอันโหดร้ายว่า ไม่ว่ามนุษย์จะทะนงในความสามารถเพียงใด เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังอำนาจที่แท้จริงของธรรมชาติ เราทุกคนต่างเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่เปราะบาง และเสียงกระซิบของภูเขาจะยังคงดึงดูดผู้กล้าที่ที่พร้อมจะเดิมพันด้วยชีวิต แลกกับความตายที่เยือกแข็งบนยอดเขาที่สูงที่สุดของโลก